อ่ะนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายกระเรือนะฮะวันนี้อยู่ผมอีกแล้ว hgm หรือ Hot Gamer เองคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Seven Knights นะนะครับ ก็ <laughs> ทำอะไรวะ มาเปิด อ่าสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือผมจะตามหาสัตว์ เลี้ยงไปผสมต
Curious about your fate?
อนเนี้ยผมก็ถามว่าเป็นผู้เล่นสายอะไรก็ เป็นสาย เขาเรียกว่าสายอะไรดีนั่นแหละเออนะครับ ก็จะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงไปแบบผสมเนาะวันนี้มาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะมีของท่านดวงเนี่ยได้สัตว์เลี้ยงแดงจากการแบบเอออ่าสุ่มสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงแดงผมเพิ่งจะมีได้สามตัวมั้งนะครับก็ เรื่องของสัตว์เลี้ยงผมยังคือดวงมันแบบกากอะเออดวงผมกากทุกเกมเลยเติมเกมไหนเติมเยอะไปมันก็ยังดวงกากอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็มาทำ Seven Knights หน่อยละกันอ่ะเดี๋ยวลองไป สิบโลแรกครับจะมีอะไรหรือเปล่าตอนนี้ผมสุ่มไปประมาณยี่สิบโลนะเพื่อนๆ อะ มาไหม ไม่มาครับดูจากประตูข้างๆซ้ายมือนะโอเค อ่ะโลที่ยี่สิบครับ ยังไม่มาเลยเพื่อนๆโหเกลือวะ เกมมีสีเขียวมาสามตัวนะก็ถือว่าได้อยู่อันนี้การันตีแน่นอนเนี่ยแต่ จะ ได้สัตว์เลี้ยงแดงหรือเปล่าเป็นสัตว์เลี้ยงฟ้านะครับโอ้สีเขียวมาเยอะมาก ยังไง คือถ้าได้เอ่อถ้าได้สัตว์เลี้ยงแดงมาสักตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะสุ่มต่อนะเออต่อ เดี๋ยวนะโอ้ยทำไมมันเกลือจังอ่ะเกลือมากเลย <laughs> สัตว์เลี้ยงเกมนี้ผมว่ามันเกลือนะเออ ถ้าเทียบกับอีกเกมนึงที่ผมเล่นนีโน่นี่ก็ พอๆกันอ่ะ เออเติมไปก็ถามว่าคนอื่น มันได้ของดีไหมมันก็ได้ของดีนะคนอื่นเติมอ่ะยกเว้นผมอ่ะ ผมนี่เกลือทุกเกมจริง ไป รอบนี้ผม skip เลยแล้วกัน ปึ๊บโหเกลือนะ ไหนดูสิ เฮ้ยเกลือมากก่อนเพื่อนเฮ้ยเกลือจัดเลยร้อยโลไม่ได้เลยเลยครับ อ่ะ มาถึงใช้บี้กันบ้างครับ ผมจะสุ่มประมาณสักสามร้อยโลนะเพื่อนๆก็คือบี้มีสองหมื่นกว่านะผมจะมาทุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับตามหา สัตว์เลี้ยงแดงมาดูกันว่าจะมีหรือเปล่านะ เออ เกลือจริง เกลือจริงเกลือจังอ่ะ โอ้ เกลือจัดจัด ยังไม่ออกอีก โอ้ยเกลือไม่ไหวอ่ะเพื่อนๆรอบนี้นะครับออกฮะ และเป็นสีฟ้าครับ มันมีสัตว์เลี้ยงแดงจริงเปล่าวะในเนี้ย <laughs> ผมไม่เคยสุ่มได้นะ เอออย่าว่าแต่สัตว์เลี้ยงแดงสัตว์เลี้ยงฟ้าก็ยังออกยากเลยอะ เนี่ย โลที่ไหลแล้วไปดูนะผมกดรัวๆตอนนี้ เอ่อโอ้โหเหลืออีกร้อยยี่สิบโลนะครับ หมดไปไปไวมากนะคือสองร้อยโลเนี่ยไวมากนะครับยังไม่เห็นสัตว์เลี้ยงแดงสักตัวหนึ่งเลย อ่ะ โอเค เกลือจัด ไปยังไง เป้าหมายของผมตอนนี้ไอใน ไอ ดี อ่ะผมจะตามหาสัตว์เลี้ยงแดงบวกไงนะครับก็จะได้ขึ้น arena ได้สูงๆเกมนี้ผมก็เล่นแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะแบบซื้อแผนที่แล้วก็ฟาร์มอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทำเคลียร์คอนเทนต์ อ่าตามที่มันมีอะไรเงี้ยนะฮะ แผนที่ยังลงไม่ครบเลยนะแผนที่ยังคาไว้โอ้โหเยอะมาก แล้วก็ แบบขี้เกียจฟาร์ม ไหน โอ้ยไม่ไม่มีเลยฮะเพื่อนๆไม่มีแบบแตกฟ้ามาก่อนเลยอะก็คือผมสุ่มไปเนี่ยคือการันตีเข้าสู่การันตีหมดอะ เออ รอบนี้ครับการันตีนะ ตูก็ไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะอ่ะ แล้ว เหลือสอง พันบี้นะครับก็ได้มาเท่าไหร่เนี่ย น่าจะได้ประมาณอีกสัก โลวะ นะดูไว้หนึ่ง อ่ะ นะ โอเคได้ประมาณอีกน่าจะได้ประมาณอีกสักสามสิบโลนะครับมาดูกันว่า จะออกหรือ เปล่า
Curious about your fate?
อ่ะสามสิบโลไป ก็ถามว่าหวังไหม ไม่หวัง <laughs> แต่เขาไม่หวังแล้วกันนะตอนแรกหวังแล้วตอนนี้คือผมไม่หวังแล้วอะ เอออะไรก็ได้อะตอนนี้ โอ้โหการันตีทุกแม็กเลยอะ คือรอบก่อนอะที่ผมที่ผมใช้ เอ่อที่สุ่มอะมันก็ ออกง่ายกว่านี้นะ ครับตอนนี้คือรู้สึกว่ามันเหมือนจะออกยากกว่าเก่าอะ
Curious about your fate?
อะ ไง ไม่มีแดงเลยอะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปผสมสัตว์เลี้ยงกันนะก็ ตอนนี้คือสัตว์เลี้ยงของผมเนี่ย ก็มีแค่เลนตัวเดียว <laughs> เออที่เป็นสัตว์แดงนะครับที่เหลือก็อ่ะตามนี้นะ เราเอาสัตว์เลี้ยงธรรมดาไปผสมก่อนนะทั่วไปครับ ทั่วไปขอสีเขียวมาเยอะนะก็ดีนะ ไม่มีเลย ปึ๊บโอเค หมดแล้วฮะระดับสูงครับขอสีฟ้าสัก โอเคมีสามตัวนะครับก็ได้ผสมแดงเขาหนึ่ง ตัวหนึ่งฮะ โอเค โอเคไม่มีนะครับ ไม่มีสัตว์ฟ้ามาอีกนะอ่ะสัตว์ฟ้าสี่ตัวนะผมขอสักตัวหนึ่งจะได้หรือเปล่ามาดูกันนะเพื่อนๆว่าจะมีหรือเปล่าและผสมไปครับ ยังไง โอ้โหหายากหมดเลย เกลือ โอเคนะครับ ก็รวมทั้งหมดสามร้อยโลนะฮะถามว่าได้อะไรไหม ก็ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> กับสัตว์เลี้ยงนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เอ่อ คลิปหน้าละกันนะครับ ถ้า เพื่อนๆชอบเกมนี้ก็ลองคอมเมนต์ได้นะเอ่อเกมเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมได้เล่นแต่แบบไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้ stream นะครับ แบบทำแบบ เอ่ออะไรไงล่ะแบบมีเซอร์ไพรส์การเปิดสัตว์เลี้ยงเยอะๆก็เอามาให้ดูกันสักนิดหนึ่งละกันนะครับอย่างเงี้ยประมาณสามร้อยโลหาสัตว์เลี้ยงแดงปรากฏว่าไม่ได้สักตัวหนึ่งนะครับเออจะผสมหาสัตว์เลี้ยงแดงบวกก็น่าจะต้องรออีกนานเลยนะสัตว์เลี้ยงแดงตอนนี้ผมก็น่าจะมีเยอะอยู่นะครับ ยกเว้นสัตว์เลี้ยงแดงบวกอะนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันครับผม